ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตา ฉันจะบ้า
ฉันจะบ้า
อยู่แล้ว
เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
คนอย่างเธอ
มันเอาแต่พ้าไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย
โอ้ คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นละลัว อยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย ออกไป
ออกไป เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
ใครเดือดร้อน
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่พ้าไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ
เอาไงกันดีล่ะกับความรัก
เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนัก
แพ้เต็มเต็มพูดตรงๆ ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ
พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงง
ให้ทำยังไงใจมันถึงปอง
หลงรักเธอจริง
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
ๆ คนอย่างเธอ
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
ไม่นอน
อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย
โอ้ บ๊ายบาย